สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำได้แก่ชาวราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ดูแบบไทยๆนะคะ แล้วก็เป็นเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ส่วนวันที่พิมพ์ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ สิ่งใดที่ดีๆก็ให้เก็บไว้ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไปนะคะ ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขออนุญาตทำเป็นเรื่องเล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำเจ็บช้ำมาเยอะมากนะคะ มันไม่ตอบโจทย์ มันไม่เติมเต็มนะนะคะ ความรักนี้เราเป็นผู้ให้มากกว่าที่จะเป็นผู้ได้รับนะคะ เราทุ่มเทให้ทุกอย่าง ส่วนอีกคนก็เป็นฝ่ายรับเพียงอย่างเดียวนะนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะคบกันแล้วอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันแล้ว ผูกพันกันแล้วนะคะ หรือคบกันสี่หรือห้าปี ซึ่งบางท่านก็พูดคุยกันถึงอนาคตกันแล้วนะคะ ความสัมความสัมพันธ์นี้มีคนแอบทำอะไรที่ลับหลังนะนะคะ แต่อย่าลืมว่าความลับไม่มีในโลกนะคะ เขาค่อนข้างเจ้าชู้ เขามีตัวเลือกนะคะ เขาดึงใครเข้ามาทำให้คุณกับเขายังวนเวียนกันอยู่ไปมาอยู่แบบนั้นนะคะ จนคุณรู้สึกว่าคุณพอแล้ว คุณทุกข์มามากแล้วและเครียดมากกับความรู้สึกนี้นะคะ มันเป็นปัญหาเรื้อรังที่คุณเจอนะนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นญาติฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เข้ามาวุ่นวายนะคะ บางคนก็เกิดจากการขัดแย้งกันนะคะ การไม่เข้าใจกัน บางคนก็มีอีโก้ มีทิฐิ หรือมีรักสามเศร้าอยู่แล้วนะคะ มันทำให้ขัดแย้งกันตลอดนะนะคะ บางคนก็คนรักอยู่ไกลนะทำให้เขาไปลุ่มหลงกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะนะคะทำให้เราเครียดเราคิดมาก อันนี้ก็แล้วแต่โชคชะตานะคะ ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะ มาดูปัจจุบันกันนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ คุณจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะอายุแตกต่างกันมากนะคะ แต่คนคนนี้มีความมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะเจอกันจากการเดินทางนะคะ แล้วก็ อาจจะมีคนแอบชอบแอบปลื้มคุณได้ด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนหรือเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยเจอกันในงานสังคมนะคะ แต่ตอนนั้นก็ต่างคนก็ต่างมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่เขาก็แอบมองคุณอยู่ตลอดนะคะ แต่ตอนแต่ตอนนี้มันมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนเดิมๆก็ได้ด้วยนะคะ คนคนนี้มีหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นทหาร ราชการหรืองานเอกชนได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นนักบริหาร เป็นหัวหน้างาน เป็นเจ้านายเรานะคะ คนคนนี้เขาเติบโตมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเขาเองนะคะ เขาเป็นคนมุ่งมั่น หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุณจะเจอคนที่โรแมนติกนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะเจอทางโซเชียลก็ได้เช่นกันนะคะ เขาเขาเจอคุณแล้วเขาจะรู้สึกพิเศษและมีความปรารถนาดีกับคุณนะคะ การที่คุณจะเจอกันมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ อาจจะเจอกันตามงานต่างๆก็ได้นะคะ แต่สิ่งเก่าๆจะวนกลับมานะคะ หรืออาจจะเป็นจากอดีตชาติก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะ คิดว่าคุณน่าจะตกหลุมรักคนคนนี้นะคะ เหมือนที่เขามีใจให้กับคุณนะคะ คุณไม่ได้คิดไปเองนะคะ เขาอาจจะเคยแอบสืบแอบส่องคุณมาก่อนก็ได้ แต่ณเวลานั้นมันมันยังไม่ใช่น่ะนะคะ เพราะเขาอาจจะมีคนของเขาหรือคุณอาจจะมีคนของคุณในตอนนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นหมอ เป็นเภสัช เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ คนคนนี้เดาใจยากนะคะ เขาอาจจะเก็บอาการหรือเป็นคนเดิมได้ด้วยนะคะ คนนี้เขาพร้อมที่จะมั่นคงในความรักแล้วนะคะ หรือเขาอาจจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความพร้อมแล้วก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะผ่านความเสียใจความเจ็บปวดมาแล้วก็ได้ คุณจะเจอคนที่ค่อนข้างบ้างานนะ กระฉับกระเฉงตลอดเวลา คนคนนี้ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ แต่เขาจะดูหนุ่มกว่าอายุของเขานะคะ เขาชอบออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้เขาพร้อมที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขามีคุณนะคะ เขามองเขามองคุณเป็นคนหนึ่งมีฟอร์มก็ได้นะคะ เขาอาจจะเกรงๆคุณหน่อยนะคะ เพราะว่าเขา เขาคิดว่าคุณดูเหมือนเหมือนนางพญานะคะ เขาอยากจะเดินหน้ากับคุณ อยากเปิดตัวกับคุณนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ ที่เขามีคุณและเขาอบอบอุ่นมากที่เวลาที่เขาอยู่กับคุณนะคะ เขาอาจจะดูเงียบๆ แต่เขาดูว่าคุณอบอุ่นอบอุ่นสำหรับเขานะคะ และเขารู้สึกสบายใจที่อยู่กับคุณ และเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ไว้ใจได้ และเขารู้สึกปลอดภัยกับความรักในครั้งนี้นะคะ แล้วก็มีสิ่งเก่าๆ อยากรื้อฟื้นกับคุณนะคะ คนที่คุณเคยปิดกั้น คนที่มีกำแพงต่อกันน่ะนะคะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ คุณมีทั้งคนเก่าที่อยากกลับมา แล้วก็มีทั้งคนใหม่ที่อยากมีความชัดเจนกับคุณนะคะ เขาจะสู้ไม่ถอยนะคะ เขาจะพยายามสู้เพื่อคุณ แต่ก็ต้องมีเพียงคนคนหนึ่งคนเดียวนะคะ คนเก่าเขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ อยากกลับมาเคลียร์ใจ อยากขอโอกาส แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ต้องการการเติมเต็มที่เคยได้รับจากคุณนะคะ เขารู้สึกผิดที่ทำให้คุณเสียใจ เขาอยากกลับมาชดเชยให้กับคุณนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ คุณรักตัวเองมากขึ้นค่ะ ถ้ามีใครเข้ามาคุณก็พร้อมที่จะเปิดใจนะ และต้องมีความมั่นคง คุณอยากมีความรักที่ปลอดภัย อยากได้ความรักที่มั่นคงจริงๆนะคะ จะมีคนให้ความสำคัญกับความรักครั้งครั้งนี้นะคะ เขาจะมั่นคง เขาจะสู้ไม่ถอยนะคะ มีคนที่รักและหวงแหนคุณนะคะ เขาไม่อยากให้คุณไปคุยกับใคร เขาอยากให้คุณคุยกับเขาเพียงคนเดียวนะคะ เขาจะทำให้คุณเห็นประมาณนี้นะคะ แต่แน่นอนนะคะว่าจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นผู้ชนะนะคะ คนคนนี้เขาจะยอมคุณทุกอย่างนะคะ จะยอมลงให้คุณ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนสำหรับเขาจริงๆนะคะ สำหรับคลิปของชาวธาตุน้ำก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบการดูแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ